วิทยาลัย ไอ้หนุ่มจากเมืองอ่างทองเพลงน้องตัวรุ่งอรุโนไทยครับ มาตัวแรกออกมา และติดตามไปด้วยศิลปินอีก7ท่านมา7ตัวศิลปิน
ว้าว
อีก7ท่านมีน้องบาส น้องนิวน้องเต๋าน้องเบล น้องปาร์คยอดรักน้องบอลและน้องนนท์นนทวัฒน์ศิลปิน8ท่านออกสู่หน้าเวทีครับ เป็นศิลปินต้องมีศิลปะเราคัดสรรความสวยงามให้กับท่านผู้ชมทุกท่านพี่น้องชาววัดบางปลาในค่ำคืนนี้
เมื่อคืนมาทั้ง8ตัวนี่ไปวิ่งแถวแถว เขา อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีมาแล้ว คืนนี้มาพบกับพี่น้อง ชาววัดราชบูรณะหรือวัดบางปลา ตำบลบางปลานะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เป็นงานประจำปีวัดราชบูรณะ กราบขอบคุณอดีตนายกธนิน รื่นเริงนะครับ และสจ.ธนพรบุญประเสริฐ ที่เป็นเจ้าภาพหาริเกศรรามน้ำเพชรมาแสดงช่วยทางวัด กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ และทีมงานศรรามน้ำเพชรจะกลับมาอีกก็คงจะเป็นวันที่ 15 เมษายน แสดงงานประจำปี ศาลพ่อรามพ่อรัก และก็วันที่ 18 ตุลา 2567 งานฉลองกฐิน วัดราชบูรณะหรือว่าวัดบางปลาของเรา ฟังการเรียนจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดย คุณมนตรีตำรวจเหล็ก เฮ้ย หลังจากคืนวันนี้แล้วคืนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นี้ พบกันที่วัดนิยมยาตรานะครับของนิยมยาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับพี่น้อง และก็คืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 67 นี้ พบกันที่วัดบางบัวตำบลบางบัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา พี่น้องมีโอกาสก็ไปเป็นกำลังใจกันนะครับ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงที่วัดท่าเกวียนตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี 13 14 กุมภาพันธ์แห่งความรักแสดงที่วัดวังจิกตำบลวังลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี และ 15 กุมภาพันธ์วัดนครชื่นชุ่ม ตำบลกระทุ่มรกอำเภอสามพรานนครปฐมนะครับ และก็คืนวันที่ 16วันนิยมยาตรานะครับ บางบ่อสมุทรปราการครับพี่น้อง หนูรำให้สวยเต้นให้สนุก เดี๋ยวทางเจ้าภาพ มีอั่งเปาให้ เฮ้ย นี่ครับมาตัวหน้าทางฝั่งพิพาทนี่ก็พระเอกน้องตัว เป็นพระเอกที่น่าติดตามพระเอกนักรำจากจังหวัดอ่างทอง รองลงไปก็น้องนิวแววเซาครับถัดไปก็ดาวตลกน้องบาสน้องเต๋านะพี่น้อง และก็น้องเบลนะครับ พร้อมด้วยเพลงสไตล์เกาหลีเพลงน้องปาร์คเพลงน้องบอลและน้องนนทวัฒน์ เต้นเข้ามาแล้วหันตายันกับเพื่อนทางด้านนี้เลยครับ